สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
พบกับรายการ Lady Three Gens และเราทั้งสามคนนะคะ ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ชีวิต มุมมองของการเลี้ยงลูก และสมดุลของชีวิตและครอบครัวค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงแรกนี้นะคะ กับการที่ดูแลสร้างสมดุลให้กับพวกเราชาว Working Women รวมถึงการปรับจิตใจดูแลสุขภาพร่างกายสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ
อืม อืม
พร้อมแล้วเนื้อหาสาระค่ะ
โอ้วันนี้พี่นุ้ยมีอะไรเอ่ย
นี่ไงห้องนอน
โอ้ย
อืมค่ะ
พูดถึงห้องนอนน้องก็หนังตาหย่อนทันทีง่วง
เฮ้ยอะไรกันโหอะไรง่วงเร็วขนาดนั้น
โอ้ ยตื่นก่อนตื่นก่อน
มีวิธีในการปลุกสมองยามเช้าให้รู้สึกสดชื่น happy มาฝากค่ะ
ด้วยวิธีอะไร
ไงคะ
Music
ฮะอ๋อตายแล้วตายแล้วโอ้โหน่ากลัวน่า
เฮ้
เดี๋ยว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 พักพักพัก
รันทดมาก
music ก่อน ตอนนี้น้องตื่นแล้วจะเป็นลมต่อด้วยน้อง
เออ
เอาไม่สดไม่สดชื่นนะ
เหนื่อยมาก สดชื่นมากแต่จะเหนื่อยแล้วจะน้องจะเพลียแล้วเนี่ย
เออ นี่นี่นี่ มีวิธีนี้แล้วมีวิธีอื่นอีกมั้งไหมป้านึกไม่ออกหรอกว่าวัยป้าจะทำได้ยังไงเพลงจะเด้งไปจะเด้งมา
โอ้ยอันนี้โดปามีนนะกระตุ้นโดปามีนอันนี้ก็ได้ค่ะหันหน้าไปสู่แสงแดดก็ได้
เมียว เหรอเพราะ
อ่าแสงแดดก็จะช่วยกระตุ้นให้เราแบบสดชื่น
อื
ยามเช้าได้เช่นเดียวกันค่ะ
ม อื
อืม
อืมโอเคไหม
มอืมอืม
เออหนูว่าดี
แสงแดดพอโอ
อืมอืม
กว่าหนูว่าดีกว่าเพลงแดนให้ป้า
เคไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเออ
จิ
เหรอ
แล้ววิธีอื่นมีอีกมั้งป่ะเพราะบางทีเนี่ยคนก็จะไม่อยากตื่นเลยตอนเช้าอ่ะ
นี่เลยเพื่อนทะลุอ่ะ
เออ
ชอบตั้งนาฬิกาแบบสนูทใน iPhone
เผื่อ
โอ
เผื่อเอาไว้
เผื่อ
้ย
ห้าทีขอห้าทีตื่นมาอีกนิดนึงขออีกห้าพี่กายเนี่ยตลอดเลยอ่ะ
โอ้ย เหรอแต่ป้าเกลียดมากเลยเสียงนาฬิกาปลุกป้าไม่ชอบไม่ใช่เพราะว่าพอเวลานั่นน่ะรู้สึกว่า
มันตกใจไหมคะ
มันมันตกใจเนาะ
ร่างกายเราอ่ะเออมันยังไม่ไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยป้าจะใช้เวลากะเอาว่าการนอนของป้าป้าชอบนอนแปดชั่วโมงใช่ไหม
มันช็อก ค่ะ
ป้าก็ล่นแล้วสมมติเกิดต้องมาทำงานเช้าเนี่ยเราต้องตื่นเวลานี้ป้าก็ต้องไถกลับไปแล้วเออว่าว่า
นอนเผื่อ
อ้าวป้าจีไม่ไม่กลัว
ป้าจะนอนกี่โมง
แล้วนอนหลับอ่ะ
นอนเกินเหรอคะ
ไม่หรอกถึงเวลานกนึกมันก็ร้องมันก็ได้ยินอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวแล้วนอนเกินมันไม่ดีตรงไหนอะ
ไม่ใช่สมมติว่ามันต้องตื่นเจ็ดโมงสมมติครบแปดชั่วโมงต้องตื่นเจ็ดโมงเช้าแต่ป้าจี๊จันตื่นแบบว่านอนเก้าชั่วโมงตื่นแปดโมงอย่างเงี้ยมาทำงานสาย
อืม แปดโมง ไม่อะส่วนใหญ่ไม่เพราะ รักสายเหรอเป็นคนเป็นคนก่อนเวลานะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเผื่อมีวันไหนที่ป้าจี๊นอนแบบ
เอออาจจะแบบ
Accident น่ะเหรอ
ใช
เออ่เบื่อแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่อะ
แต่ป้าจีไม่ไม่มีนาฬิกาปลุกเลยเหรอคะ
มีแต่ว่าจะตื่นก่อนนาฬิกาปลุกส่วนใหญ่นาฬิกาปลุกนี่
โอ
in case ว่าเลยเวลานี้ไม่ได้แล้วนะเออเพราะฉะนั้นก็จะตื่นเออตื่นเฉย
้ อ๋อก็เตือนเฉยๆแต่ห้ามงีบต่อนะคะเพราะว่าเขาบอกว่างีบต่อนี่อันตรายมาก
ไม่ได้ไม่ได้เลย ลานคาต่อเนาะ
คือมัน มันทำให้เราขี้เกียจอะแล้วทำให้ทั้งวันเนี่ยเราจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่มีแรงบันดาลใจเหมือนไม่มีกระจิตกระใจไปทำงาน
อืม
แล้วมันติดเป็นนิสัยนะ
อืมแล้วปอนอ่ะ ปอนได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกแล้วตื่นเลยไหม
อืม แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องตื่นแล้วเพราะว่าถ้าถ้าพี่ตื่นเขาก็รู้ว่าพี่หิว ตื่นคือหิว
เดี๋ยวเดี๋ยวมามีจะโมโหหิว
อืม ใช่
ต้องไปทำอะไรให้กินอย่างเงี้ยอืมก็เลย
เหรอเออเออเพราะ
ประเสริฐ
ตื่น
เออ
เนาะ
เออเออนอนน้อยหน่อยแต่อย่าให้ภรรยาโมโหจะดี
ดีจังเลย
อันนี้เป็นความสุขของบ้านด้วยว่า
กว่า ใช่
จริง
<laughs> ขอบใจนะ
เป็นความสุขของที่ทำงานด้วยหนู
อืม
ใช
ว่า
ใช่ไหม
ใช่ต้องให้พี่หนูอารมณ์ดี
่
เออ เนาะไม่เขาลมณ์ดีตลอดอืม
เออเอาเราได้วิธีการปลุกสมองยามเช้าแล้วตอนนี้มี tips and trick ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิด
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนในช่วง Tip and Trick ที่มาพร้อมสาระและความสนุกเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเพื่อนๆค่ะ
วันนี้นะครับเฟี้ยวมีเมนูของว่างนั่นก็คือ
ฟูดทอดซอสส้มค่ะ ส่วนผสมของเมนูมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าน้ำส้มโชกุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีประโยชน์เพราะว่ามีเบต้ากลูแคน ดี เอช เอ วิตามิน เอ ซี และแคลเซียม ซึ่งมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของสมอง และช่วยสร้างภูมิต้านทานให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่น้ำส้มโชกุนนะคะ หนึ่งกล่องค่ะ
ส้มยังช่วยลดโอกาสการเป็นหวัดเพราะมีวิตามินซีอยู่มาก หาส้มมาทานกันเยอะๆนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ ฟู้ดโทสซอสส้มแสนอร่อยของพวกเรา กินคู่กับน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิด
อืม อร่อยมากเลย
นอกจากนี้ในทิปโก้น้ำผลไม้ซุปเปอร์คิดยังมีเบต้ากลูแคนสารอาหารที่ช่วยปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของน้องๆ ลดโอกาสเสี่ยงจากกลุ่มโรคภูมิแพ้และช่วยลดโอกาสที่จะป่วยด้วยนะครับ
มาถึงช่วงที่สองของรายการนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฮารุเนี่ยจะมาแบ่งปันประสบการณ์
ค่ะ
แล้วก็ความรู้ให้กับคุณแม่ยุคใหม่นี้ค่ะ
อืม เอาวันนี้เรื่องอะไรอะจ๊ะทำไมต้องมีไฟฉงไฟฉายด้วยเกี่ยวอะไรอะ
ค่ะ อืมก็อย่างนี้ไงเวลาที่ท้องอ่ะบางทีเดินเดี๋ยวเกิดเพิ่มมันไปสะดุดมันก็จะได้แบบว่า
อืมไป
อ๋อเข้าห้องน้ำ
ส่องไฟเข้าห้องน้ำเยอะสว่างแล้ว
อ๋
ไม่บ้าพะ
เห็น
อ
จีที่บ้านมีไฟหนูไม่ได้ใช้ไฟฉายหนูไม่ใช่อ่ะพะจี
อ้าว ไม่ก็ถือว่าพี่ปอนเขานอนหลับอยู่เงี้ยเปิดทีนึงเออตื่นกันหมดทุก
เออไม่อยากกวน
ไม่ใช่ที่หนูเอามาไม่ใช่เหตุผลนี้เลยค่ะ
คนแกก็ เอาเหตุผลอะไร
จริงๆไฟฉายที่หนูบอกเนี่ยนะคะ สามารถที่จะกระตุ้น ไอ คิว ของลูกน้อยตั้งแต่อยู่ในท้องได้
อ้าว
ฮ
เลย
เหรอคือ
ะ
ง่ายมากเลยค่ะนี่เลยไฟฉายนี่นะคะเขาบอกว่าเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยสำหรับคุณแม่ที่ท้องตั้งแต่เจ็ดเดือนขึ้นไปแล้วสามารถเอา
อืม
อืม
แสงไฟฉายเนี่ยนะคะ มาเจาะที่ท้องได้
อ
ลูกไม่แสบืตาแย่เหรอ
ม
ไม่แสบค่ะ แต่คือเด็กเนี่ยจะมีเอ่อ มูฟในการขับพริบตาได้แล้วเขาสามารถที่จะใช่ค่ะเจ็ดเดือนขึ้นไปนะคะ
เจ็ดเดือน อืม
สามารถที่จะเห็นไฟสลัวสลัวได้นิดๆหน่อย
อ๋อเพื่อจะแบบอุ๊ยอะไรอ่ะนั่นอะไร
อืม
ๆใช่ เป็นการกระตุ้นสายตาให้ลูกแล้วก็เสริม
เออกระตุ้น อืม
อ๋อ
สร้างพัฒนาการตา เพราะว่าเวลาคลอดออกมาเสร็จปุ๊บ ตาจะได้ใช้งานแบบว่าแข็งแรงคล่องเลยเพราะว่าได้ฝึก
คล่องแคล่วเลยเหรอ
อืม
ตั้งแต่อยู่ในท้อง
เอ๊ะแล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ
นี่เลยค่ะ พี่นุ้ยอย่างนี้นะคะ
อ่ะ
นี่
อืม
สมมติอ่ะอย่างนี้อ่ะ
อย่างนี้เลยค่ะ ก็สมมติเป็นท้องอย่างนี้แล้วก็
อืม
อืม
วนไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ วนเป็นวงกลมๆ
เหรอ
อ
หรือว่าขึ้นลง
ืม
เพราะแสงไฟก็จะเหมือนนึกภาพเหมือนมีแบบเราหลับตาแล้วมีแสง
มี
อ๋อไม่ต้องจ่อใช่
มา
movement
ไหมไม่ต้องมาจ่อพุงนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจ่อค่ะ ไม่ก็ไกลๆแค่นี้
อืม
ตอนแรกคิดอย่างนี้เลยคิดว่า
ประมาณนี้
เออจี้
อย่างนี้เลย อ่านี่นี่นี่
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อุลตราซาวด์ปะล่ะ
นี่ นี่
ไม่ใช่
โถหลานป้าสงสารหลานเหลือ
อ๋อแค่นี้
ใช
เกิน่
ไม่อยากจะคิดเลยตอนออก
โอ้
ไม่น่า
มาเนี่ย
เออนี่อยากเห็นเร็วๆเนาะพระมารดาเป็น
เลย
หนูก็อยากเห็นนะหนูก็อยากเห็น
อย่างเงี้ยอยากเห็นเร็ว
มีอีกนะคะกระตุ้น
ๆอ่ะมีอะไรอีกลูก
ไอคิว ก็มีมีอีกค่ะ
อะไร
อืมอืม
นี่คือคุณพ่อสามารถที่จะร่วมด้วย
อ๋อ
ให้คุณพ่อเนี่ยพูดกับลูก เหตุผลที่ให้คุณพ่อเนี่ยเพราะว่าผู้ชายจะมีเสียงที่ทุ้มกว่า
อ๋อ
โอ้
เสียงต่ำ
อืม
อืมอืมอืม
อื
เขามีการวิจัยมาว่าถ้าเกิดว่าเสียงแบบว่าได้ยินเด็กในท้องได้ยินเสียงต่ำๆทุ้มๆเนี่ยเขาจะสามารถรับเสียงได้ง่ายกว่าเสียงแหลมๆอย่างเรา
ม
อ๋
อ
ใช่เขาอาจจะ
ืม
อ
รำคาญเสียงแหลมมากแล้วก็ลูบท้องไปอันนี้คือ
อ๋อ เหรอ
ระบบสัมผัส
อืมตอน
อ
เป็นแบบ
ท้องตอนท้องกา
ใช
ืม
ยทำมะ
่
กายลูบท้องมะ
ก็จะคุยบ่อยๆเหมือนที่หนูบอกร้องเพลงไงค่ะ
เออ
แต่ร้องเพลงช่วยชีวิตไปนิดนึง
ดีอ่ะแต่ดีนะ
เหรอ เออใกล้ชิด
ตอนไม่ร้องอ่ะเล่านิทานก็เล่าไม่เป็นอ่ะ
เหรอ เหรองั้นดีแล้วแหละลูกได้ไม่ทรมาน
จริงเหรอ โอ้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดเพลงให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะสร้าง ไอ คิว ได้ด้วยนะ
อืม
อืม
แต่ว่าควรจะเป็นเพลงแบบคลาสสิก
อ๋อ
เพลงบรรเลง
พี่เบิร์ดได้ไหมพี่เบิร์ดได้ไหม
เบาสบายสบาย
สบายสบา
อ่าเป็นเพลงแบบนี้ก็ได้เป็น
ย
อืม
เพลงสบายๆนิ่งๆเป็นแบบแบบแจ๊ส
อ๋อ
อืม
นิดนึงอะไรอย่างบอสซ่าเบาๆเอ๊ะอย่างนี้เพราะว่าดนตรีนี้นะคะพอเด็กฟังเนี่ยจะ
เฮ้ย
อืม
เสริมสร้างพัฒนาการทางด้านสมองแล้วก็
โอ
อืม
สามารถที่จะจัดลำดับความคิดได้ดี
้ เยี่ยมเลยอ่
อุ้ยดีเลยอ๋
อืม
ม
หุยเป็นเคล็ดลับที่ดีมากเลยนะเดี๋ยวจะนำไปใช้
ใช่เลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะให้ปอลองร้องเพลงให้ฟังเลย
อะไร <laughs> จริงเหรอคะ
ดีใจดีใจ
ช่วยกันเลี้ยงด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะช่วยกันเลยค่ะ
ช่วยช่วยช่วยชอบมากชอบเด็กอ่า
โอเค เอาล่ะ ตอนนี้ยังมีเรื่องราวดีๆ เคล็ดลับดีๆนะคะ ใน Mommy Tips ค่ะ
ลูกน้อยวัย หนึ่งถึงสอง ปีนั้นถือเป็นวัยทองแห่งการเรียนรู้ และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรเลือกกิจกรรมหรือการเล่นที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการ เพื่อกระตุ้นให้สมองของลูกน้อยเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ช่วง Mommy Tips วันนี้มีประโยชน์ของการเรียนรู้การแยกแยะสีและรูปทรงมาฝากกันค่ะ ในการเลือกสิ่งของต่างๆนั้นควรมีสีสันสดใส และมีลักษณะรูปทรงแตกต่างกันชัดเจนค่ะ เพื่อช่วยกระตุ้นการรับรู้และสัมผัส สำหรับการฝึกให้ลูกน้อยหยิบจับแยกสีและรูปทรงนั้น จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ และดวงตาให้ทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งประโยชน์ของการเรียนรู้แยกสีและรูปทรงนั้น ส่งผลต่อกระบวนการคิดและสติปัญญาอย่างชัดเจนค่ะ เพราะลูกน้อยนั้นจะเกิดการรับรู้ข้อมูล จดจำ มีไหวพริบดี และรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทำให้ลูกน้อยนั้นเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังกระตุ้นการทำงานของสมองได้เป็นอย่างดีทีเดียวล่ะค่ะ
ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่มีความสำคัญอย่างมากเลย
จ้ะ
มีสาระดีๆที่จะมาเล่าสู่กัน่ฟังเคล็ดลับของการจะเข้าสู่การเป็น
ใช
active aging อย่างมีคุณภาพค่ะ
ค่ะ อ่ะวันนี้
เราคิดว่าเวลาของเราที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะมันก็หวนกลับคืนมาไม่ได้ใช่ป่ะแต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่คนบางทีมักจะลืมไปนั่นคือเรื่องของความทรงจ
ค่ะ
โอ
ำอ๋อ
้
บางทีมาถึงช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยความทรงจำนี่เลือนหายไปเลย
ค่ะ
ใช่
บางคนเนี่ยจะบอกว่าเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเศร้าแต่ถ้าหากว่าเรายังมีความรู้สึกในอารมณ์ต่างๆอย่างนั้นน่ะก็ยังดีกว่าบางคนที่ความทรงจำหายไปโดยสิ้นเชิงอันนั้นน่ะจะเป็นโรคภัยที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับอัลไซเมอร์นั่นเองเคยได้ยินใช่
อืม
จริง
ไหมโรค
อ๋อใช
เคยได้ยินค่ะ
เนี้ย
่
อัลไซเมอร์เนาะ
อ๋อเออ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้คนเป็นเยอะมากนะคะไม่จำเป็นต้องอายุเยอะก็เป็นได้อะ
ใช่
ใช่ แล้วเป็นโรคที่หนึ่งยังหาสาเหตุไม่ได้สอง
อืม อืม
รักษาก็ไม่ได้
ใช่
มันเป็นเหมือนกับสื่อประสาทมันฝ่ออะ
อืม
มันเป็นโรคในในสมองของเราที่เขาก็ยังไม่ได้สามารถที่จะแบบ
คือไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาด
มีวิธีการ รักษาได้ใช่
แต่ว่าสามารถที่จะดูได้ว่าเอ๊ะยังไงเป็นยังไงหรือเปล่าแล้วเราก็จะ
ประคอง อืม
ค่ะ
ห่วงมากถ้าเกิดเรามีคนในครอบครัวเป็นอย่างเงี้ยต้องจับตาดูอยู่ตลอดเวลาถ้าเผื่อออกจากบ้านไปแล้ว
ใช่
หาย
กลับไม่ได
เราจะได้เห็นนะได้ยินข่าวตลอดเวลาเอ๊ะคุณพ่อหายคุณแม่หายอย่างเนี้ยเพราะว่าเขาจะหลงลืมกับสิ่งที่เขาเคยทำในชีวิตประจำวันได้
้ อ่า ใช่ ใช่เพื่อนป้าเนี่ยแม่ก็เป็นอัลไซเมอร์เหมือนกันถามลูกทุกวันนะมาทำไมอะทำไมไม่กลับบ้านสักที
แล้ว
<laughs> นึกออกปะ
ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ่าหนูหนูเป็นลูกแม่ไงไม่ใช่ ลูกฉันไม่น่าเกลียดอย่างนี้
พูดอย่างนี้เหร
อ๋อลูก
ไปคิดดูดิ
อ่า
อ
ลูกฉันสวยลูกฉันสวยกลับบ้านเถอะนะกลับบ้านเถอะ โอ้เพราะฉะนั้นเหมือนแบบ ลูกก็แบบว่า suffer เนาะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีการด้วยนะที่เราจะดูแลเพราะว่าจากการที่เขามี research มา ข้อที่หนึ่งต้องลดน้ำหนัก คนที่อ้วนมาก
อ๋อมีโอกาสเป็นเหรอฮะ
อ่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นอัลไซเมอร์มากคนผอมสี่เท่า
ฮ
เหรอ
ใช
ะ
่
เฮ้ยเกี่ยวข้องกันด้วยเนาะอืมค่ะ
เยอะเนาะไม่น่าเชื่อเนาะเออผักผลไม้ต้องทานที่ฝรั่งเศสเขามีการทำ research เช่นเดียวกันเขาบอกคนที่ไม่กินผักไม่มีไม่กินผลไม้เนี่ยมีสิทธิ์เป็นอัลไซเมอร์แต่ถ้าเกิดสู้กินผักกินผลไม้เนี่ยโอกาสที่จะเป็นเนี่ยน้อยกว่า
น้อยกว่า
อ๋อเหรอคะ
ตั้งยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ
โหเยอะนะ
อื้ ม แล้วก็ปลาให้รับประทานปลาที่ติดมันเพราะปลาที่ติดมันเนี่ยใช่โอเมก้าทรีเนี่ยนะจะทำให้ลดอาการอัลไซเมอร์ได้ถึง
อ๋อมีโอเมก้า
หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
โอ้
้
เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกไว้สม่ำเสมอเลยก็คือต้องดูแลร่างกายให้ดีออกกำลังกายด้วยแล้วก็จิตใจให้สดชื่นแจ่มใส
ค่ะ
สำคัญมาก
อืมและที่สำคัญนะคะง่ายๆเลยจะมีวิธีการฝึกหรือ
อืม
อืม
ว่ามีวิธีการทวนเหมือนกับให้ฝึกสมองอะสำหรับสำหรับผู้สูงอายุอย่างอย่างเราคุยกันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ส้มมังคุดองุ่น อ่าอย่างเงี้ยแล้วก็ส้มมังคุดองุ่นใช่ไหมเราก็คุยกันไปคุยกันไปคุยกันไปใช่ไหมคะ
อืม แล้วค่ะพูดอีกเลยว่าส้มมังคุดมัน
แล้วก็ถามว่าเมื่อกี้เราผลไม้สามอย่างคืออะไร
อืม
กล้วยแตงโม
อะไรอย่างเงี้ยหาหมอ
โอ้โหป้าห่วงหนูมากเลย
อันนี้เราต้องหาหมอ
หาหมอ
อ๋อ
หาหมออย่างเงี้ยอืม
แล้วอีกอันหนึ่งง่ายๆวิตามินที่เขาบอกบอกว่าให้ทานเอาไว้คือวิตามิน
ค่ะ
บี สิบสอง
อ๋
อ๋อซึ่งจะ
อ๋อ
อ
ช่วยได้
ช่วยบำรุงประสาทอื
ใช่ใช่เนาะ
ม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พอดูแล้วน่าเห็นใจมากคือบุคคลที่อยู่ในครอบครัวของคนเป็นอัลไซ
ใช่
จริงค่ะ
เมอร์ควรจะปฏิบัติตัวยังไงดีอะ
จริงๆไม่จริงค่ะรู้ว่าคนที่จะให้กำลังใจนะคะคนที่เป็นญาติเพราะสุดท้ายแล้วคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเขาจะถามซ้ำๆบ่อยๆหรือจะอาจจะตำหนิติว่าอะไรเพราะว่าอาจจะเป็น
อืม ใช่
จำไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าความทรงจำเขาจำไม่ได้
อืมอืม
อืม
ก็คืออยากจะให้เข้าใจเขา
อืม
แล้วก็อยู่กับเขาด้วยความรักเพราะเขารู้เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรามอบความรักไปเนี่ยพลังความรักมันก็จะส่งกลับมา
อือหื
มันจะเป็นความ
อืม
อ
รักความรักความรักแล้วเราจะเข้าใจเขาอย่าไปคิดว่ามันเป็นหน้าที่
ใช่หน้าที่เมื่อไหร่ไม่ได้เลยนะ
อืม ใช
ใช่พอคิดเป็น
่
เออ
หน้าที่เสร็จปุ๊บมันจะแบบเฮ้ย แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอยากดูแลเขาด้วยจิตใจจริงๆเนี่ย
อืม อืม
ผู้ป่วยเขาก็จะรับได้
อืมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เปิดเป็นพ่อแม่เรานึกย้อนสมัยเราเป็นเด็กอ่ะเราก็ถามพ่อแม่ซ้ำ
ใช่
ใช่
ๆซากๆนะแล้วเดี๋ยวก็
ใช่ค่ะ
เพราะท่านยังไม่เบื่อตอบเลย
ให้ทำโน่นทำนี่ใช่
แม่นี่อะไรอ่ะแม่นั้นอะไรทำไมต้องทำอันนี้มีคำถามเยอะแยะ
เออ อืม ใช่แล้วแม่ก็
แม่กับพ่อยังไม่ได้เบื่อเราเลย
ใช่ค่ะ
ฉะนั้น Lady T Gen ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทั้งผู้ป่วยด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
คนที่ดูแลผู้ป่วยด้วยละกันค่ะ
อืมค่ะมาถึงในช่วงนี้นะคะก็เออเป็นช่วงที่สำคัญอีกช่วงหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
Family and Money ค่ะ
เมื่อพูดคำว่าบัตรเครดิต คนส่วนมากจะมองในทางลบใช่ไหมครับ เพราะการมีบัตรเครดิตก็เหมือนการสร้างหนี้สินให้ตัวเองอยู่เสมอ แต่มองในทางกลับกัน หากมีวินัยในการใช้บัตรเครดิต ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เช่นกัน ลองมาดูกันครับว่ามีเทคนิคอะไร ออมก่อนจ่าย ทุกครั้งที่จะใช้บัตรเครดิต ให้บังคับตัวเองเสมอว่า วันต่อมาจะต้องเก็บเงินให้ได้เท่าที่ใช้ เช่น ซื้อโทรศัพท์ไป หนึ่งหมื่น บาท วันต่อมาต้องหยอดกระปุกออมสิน หนึ่งหมื่น บาทเช่นกัน เพราะเมื่อถึงกำหนดชำระจะได้จ่ายเต็มจำนวนไม่ต้องเสียดอกเบี้ยในภายหลังครับ ทำธุรกิจผ่านบัตรเครดิต การขายของแบบ pre-order ผ่านเว็บไซต์ โดยใช้บัตรเครดิตเข้ามาทำประโยชน์ อาจเป็นการเพิ่มกำไรอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ขั้นแรกรวบรวมคำสั่งซื้อจากลูกค้า โดยให้ลูกค้าจ่ายเงินก่อน ต่อมาก็ใช้บัตรเครดิตชำระค่าสินค้า และจัดส่งให้เรียบร้อย เมื่อถึงกำหนดชำระก็นำส่วนที่เป็นต้นทุนชำระบัตรเครดิต แค่นี้ก็จะทำให้ได้ทั้งกำไรของสินค้า แถมยังได้แต้มในบัตรหรือ cashback กลับมาอีกด้วยครับ ควรมีบัตรเครดิตสองใบ ควรมีบัตรเครดิตสองใบ เพราะการมีใบเดียวตอนใกล้จะตัดยอดเงิน เราจะได้ประโยชน์จากกองทุนรวมไม่เต็มที่ แต่ถ้าเรามีสองใบห่างกันครึ่งหนึ่งของระยะเวลาปลอดหนี้ ก็จะขยายเวลาให้เงินทำงานได้มากกว่าเดิม และอย่ามีมากกว่าสองใบถ้าไม่จำเป็น เพราะการมีบัตรเครดิตหลายใบ จะมีผลต่อการกู้ซื้อบ้านและรถ แม้ว่าเราจะไม่มียอดคงค้างก็ตาม นอกจากประโยชน์แล้วบัตรเครดิตก็ยังมีโทษอย่างมากมาย อาจทำให้เป็นหนี้ก้อนโตได้หากใช้ไม่ระวัง ดังนั้นต้องมีวินัยในการใช้นะครับ
อืม
เมื่อช่วงที่แล้วนะคะป้าจีพูดถึงความทรงจำ
ใช
ใช่อืม
่
ในช่วง Ladies Life เนี่ยฮารุก็มีเกี่ยวกับความทรงจำเหมือนกันแต่
อืม
ยังไง
ว่ามาในรูปแบบของการเก็บความทรงจำเป็นอุปกรณ์ กล้อง
อ๋อ
อื
ใช่เลยเพราะว่าในสกู๊ปนี้นะคะจะบอกว่ามีคนมารวมตัวกันทั้งหมดสี่คน
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ทั้งสี่คนนี้นะคะมาเปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆที่เป็นสตูดิโออยู่ในนั้นด้วย
หรอ
ใช่
อ๋อ
อ้าวแล้วเราก็จะให้มาทบทวนความทรงจำกันยังไงอะ
แต่ว่า นี่เลยเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้กับทุกๆคนไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
ช่วง Ladies Life
เริ่มต้นมาจากว่า เรา สามสี่ คนเนี่ยเป็นช่างภาพแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ด้วย เราก็อยากมีแหล่งให้เหล่าช่างภาพหรือดีไซเนอร์หรือพวกครีเอทีฟเนี่ยมานั่งรวมกันแล้วก็ได้ใช้ไอเดียได้คุยกัน
ก็หลักๆพวกชงเครื่องดื่มกาแฟน้ำอะไรเงี้ย
ก็ท่านแนะหลักๆนี้ก็จะเป็นเรื่องอาหารนะคะพวกอาหารคาวอะไรเงี้ยส่วนนั้น
แล้วทำของหวานครับ ของหวานที่ทำเนี่ยก็คิดกันเองแบบขึ้นมาครับแบบว่าเอามาประยุกต์หลายๆอย่างรวมกันโดยที่แบบว่าก็ไม่รู้ว่าผิดว่าถูกครับก็ลองลองทำจนจนมาเป็นเค้กมักในทุกวันนี้ครับ
หนึ่งแปดสามเก้านี่เป็นปีแรกที่มีรูปเซลฟี่เกิดขึ้นโดยโรเบิร์ตคอนเนลุสนะคะเขาเป็นช่างภาพอเมริกันคนแรกที่แบบ ถ่ายภาพตัวเองโดยแบบกล้องใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นแรงบันดาลใจของเราด้วยว่าแบบเออก็เป็นช่างภาพเป็นดีไซเนอร์กันอะไรเงี้ยก็เลยอยากได้ชื่อร้านอะไรที่เกี่ยวกับ เรื่องถ่ายรูป
ก็เลยเหมือนกับว่าเอามาเป็นแบบคำที่ใช้ในในร้านว่าเราจะทำอะไรแบบด้วยตัวเองทั้งหมดอย่างเครื่องดื่มอนาล็อกอย่างอื่นๆในร้านเราพยายามที่จะให้ลูกค้าได้ทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่า
ซึ่งส่วนตัวพวกเราคิดว่าการที่คนอื่นได้มาเล่นกล้องเก่าบ้างได้มาลองจับดูก่อนที่เขาจะไปซื้อมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาด้วย
ยังดีกว่าว่าแบบปล่อยไว้ในบ้านเราคนเดียวแล้วแบบไม่ได้ใครไม่ได้เล่นมันก็อยู่เฉยๆให้ฝุ่นเกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราค่อนข้าง happy นะกับการที่มีร้านอย่างนี้ขึ้นมาเพราะว่าพอมีร้านขึ้นปุ๊บ เราได้เจอเพื่อนมากขึ้นอาจจะไม่ใช่เพื่อนที่รู้จักกันมาอยู่แล้วจะเป็นแบบเพื่อนที่เดินเข้ามาเราก็ได้พบปะพูดคุยได้แลกเปลี่ยนทัศนคติมันทำให้เราเอาทัศนคติของเขาเนี่ยมาประยุกต์กับงานที่เราทำกันทุกวันนี้ได้ค่ะ แกลเลอรี่ของเรานะคะซึ่งเราก็ดีใจนะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของเหมือนความสำเร็จของเขาดีกว่าซึ่งช่างภาพไทยจะได้มีที่แบบโชว์ผลงานมากขึ้นนะคะ ก็ฝากร้าน หนึ่งแปดสามเก้า Cafe and Gallery ของเราด้วยนะคะ
เราชอบคอนเซปต์เขาหนึ่งแปดสามเก้าก็ทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อการเซลฟี่นี่มีตั้งแต่ปีนั้นนึกว่า
อืม อืมค่ะ
จริง
นึกว่าเพิ่งมาฮิต
อืมค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับวันที่สำคัญวันหนึ่งคือ แปด พฤษภาคมนะคะเป็นวันกาชาดโลกผ่านมาแล้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีแห่งงานด้านมนุษยธรรมค่ะ
อืม
ค่ะ ซึ่งกลุ่มองค์กรกาชาดเนี่ยนะคะ เป็นการรวมตัวของ เจ็ดสิบสี่ ประเทศทั้งหมด มีจุดประสงค์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อืม ค่ะ
ทุกอย่างเลยของทุกประเทศทุกคนทุก
อืม
อืม
แห่งเลยค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือจุดประสงค์เขาคือช่วยเรื่องการขาดแคลนโลหิตด้วย
ใช่อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยร่างกายพร้อมนะคะอยู่ในเกณฑ์พักผ่อนที่เพียงพอไม่ได้กินยาประจำนะคะเพราะฉะนั้นสามารถเดินตรงไปเลยค่ะบริจาคโลหิตได้นะคะมาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมแห่งการให้ให้กับสังคมไทยกันค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะแหมเวลาหมดลงแล้วนะคะพร้อมกับเนื้อหาสาระดีๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆนะคะโครงการโซราชพร้าวเสนาในเครือ เอ พี Thailand ค่ะ
ค่ะแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆที่เราทุกคนได้ใส่อยู่นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสามคนต้องลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
ผลิตภัณฑ์ Nextcare และศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ขอเชิญร่วมสร้างวัฒนธรรมแห่งการให้กับกิจกรรม Give Next Care Give Thailand วันที่ เก้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยถนนอังรีดูนัง และวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ชั้น บี หนึ่ง อาคารสำนักงาน The Offices at Central World